พันหกร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ลินเซียผู้โง่เขลา เมื่อพวกกุลุอินยืนคุยกับหัวหน้าโรงเรียนและหูยินอยู่นั้น องครักษ์นายหนึ่งก็เดินนำหญิงสาวเข้ามา ท่านหัวหน้านี่คือนี่คือน้องสาวของข้า ข้าพานางมาคารวะท่าน เขาขมวดคิ้วและหันกลับมาในเมื่อนางเป็นน้องสาวของเจ้า เจ้าก็พานางเที่ยวชมเขตโรงเรียนเถอะ ถ้าเงินไม่พอก็มาเบิกจากจวนได้ ข้าน้อยเสียเออขอบคุณท่านหัวหน้า เขาเห็นแก่หน้าของลินยางจึงได้เอ่ยออกไปแบบนั้น แต่นางกลับคิดว่าเขาเมตตานาง พวกเจ้าถอยออกไปได้แล้ว เขาไม่ชายตามองนางสักครั้ง ไม่เห็นสายตาลินเซีย เขากลัวคนอื่นจะจับได้ถึงแผนการจึงได้รีบดึงนางกลับมา เพื่อออกไปจากที่นี่ น่าเสียดายที่นางไม่เคยเชื่อฟังใคร นางยกจอกชาในมือขึ้นแล้วเดินเข้าเข้าไปหากุลุอิน ที่ถนนวันนี้เป็นข้าน้อยที่มักใหญ่ไฟสูง คิดจะซื้อสัตว์วิญญาณจากท่าน คุณหนูใหญ่ให้คนทุบตีข้า ท่านทำถูกแล้ว หญิงสาวมองไปยังกุลุอินแววตายิงทนง ไม่เห็นอีกฝ่ายในสายตา ความหมายในคำพูดของนางคือ นางคือผู้บริสุทธิ์ และกุลุอินเป็นคนไร้เหตุผล นางแค่อยากได้สัตว์วิญญาณ แต่กุลุอินสั่งให้บุรุษผมสีเงินทำร้ายนาง นางจะทนก้ำกลืนฝืนทน มองได้อย่างไร เจ้าพูดว่าอินเออทำร้ายเจ้าหรือ เมื่อนางสามารถดึงความสนใจจากหัวหน้าโรงเรียนมาได้ ท่านหัวหน้าท่านอย่าตำหนิคุณหนูเลยเจ้าค่ะ เจ้าใช้ตาข้างไหนมองว่าข้าจะตำหนิเจ้า อินเออเจ้าไปเอาความใจกล้าจากที่ใด ถึงกล้าใส่ร้ายคนเช่นนี้ ต่อหน้าข้าดินหยางเจ้าเคยชมน้องสาวของเจ้าข้าก็ชื่นชม แต่ตอนนี้เจ้าจะทำให้ข้าผิดหวังมาก เมื่อเขาคิดได้ดังนั้น เขาไม่มีวันจะได้ก้าวหน้าแล้ว หัวหน้าไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาแล้ว ท่านหัวหน้าข้าน้อยสำนึกผิดแล้ว เขารั้งแขนน้องสาวของเขาออกไป เจ้าออกไปกับข้า เขาคิดว่าน้องสาวของเขาจะทำให้ท่านหัวหน้าประทับใจ ใครจะคิดว่าน้องสาวของเขาจะไร้สมองเช่นนี้ ท่านหัวหน้าไม่มีวันละเว้นพวกเขาแน่นอน ท่านหัวหน้าข้าน้อยไม่ได้ป้ายสีคุณหนูใหญ่ ข้าน้อยสำนึกผิดจึงอยากขออภัยคุณหนูใหญ่ เพียเสียงตบหน้าดังขึ้น ใครจะคิดว่าหูหยินจะตบหน้านางต่อหน้าผู้คนมากมาย นางไม่คิดว่าคนอื่นจะไม่ชอบใจในการกระทำนี้ของนางหรือ ท่านตบหน้าข้าหรือ ลินเซีย มองด้วยความคับข้องใจดวงตาแดงก่ำ แม้ท่านจะเป็นภรรยาหัวหน้า แต่ไม่ควรตบตีคนอื่นแบบไร้เหตุผล เสี่ยเอ๋อจะรีบไปกับข้าเดี๋ยวนี้ หูหยินไม่ใช่คนที่ใครจะล่วงเกินได้ ลินยางปล่อยนาง ใจของเขาอยากพาเสี่ยเอ๋อไปจากที่นี่ แต่เขาไม่สามารถขัดตงฟางอี้ได้ เขาเสียใจที่อบรมนางไม่ดีได้แต่เสียใจที่พานางมาที่นี่ จะบอกว่าบุตรสาวของข้าทุบตีเจ้าหรือ บุตรสาวข้าเป็นคนเช่นใดข้ารู้ดี บุคคลเช่นเจ้าไม่ได้อยู่ในสายตานาง เมื่อได้ยินคำพูดของตงฟางอี้ ความชิงชังของลินเสวียก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น นางก็แค่บุตรสาว ของหัวหน้าเท่านั้นหากไม่ใช่บุตรสาวของหัวหน้าจะกล้าเมินเฉยต่อคนอื่นอย่างนี้หรือถ้านางมีลูกให้หัวหน้าก็จะเมินเฉยต่อนาง เจ้าจะไม่ยอมรับหรือถ้าเจ้าไม่ทำสิ่งเหล่านี้ต่อนางมีหรือนางจะสนใจเจ้ายังไม่ต้องพูดถึงใครผิดใครถูกบุตรสาวของข้านางอยากตีใครก็ตีอยากฆ่าใครก็ฆ่าและตัวข้าจะช่วยนางฆ่าคนผู้นั้นเอง เจ้าเป็นใครถึงได้มาแสร้งทำน่าสงสารอยู่ที่นี่ อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าว่าเจ้าแสร้งทำพูดว่าขออภัยเวลานี้ข้าจะตบหรือจะตีเจ้าก็ได้เจ้าจะทำอะไรข้าได้ข้าคิดว่าพวกท่านจะมีเหตุผลเจ้าจะมาถามหาเหตุผลอะไรในขณะนั้นหัวหน้าโรงเรียนได้แต่ยืนขึ้นในเขตโรงเรียนคำพูดของบุตรสาวและภรรยาของข้าก็คือเหตุผลในความหมายของคำพูดที่พูดออกมานั้นถึงแม้พวกเขาจะผิดแค่ไหนก็ไม่ผิดนี่คือข้อดีของการมีอำนาจ พูดอย่างไรก็มีเหตุผลคนที่ไม่มีอำนาจต้องปฏิบัติตามเท่านั้นเมื่อเทียบกับฝ่ามือของตงฟางอี้ที่ตบเธอนั้นยังสู้คำพูดของหัวหน้าโรงเรียนที่เหมือนน้ำเย็นราดรตรงกลางศีรษะทำให้หนาวสั่นไปทั้งร่างหลินหยางเจ้าพาน้องสาวของเจ้าออกไปเสียข้าไม่อยากเห็นหน้านางอีกน้ำเสียงนั้นเย็นชาไม่เหมือนน้ำเสียงที่อ่อนโยนเหมือนใช้กับกุลอินและอีกอย่างเจ้าเองก็เก็บของออกไปจากเขตโรงเรียนซะเมื่อได้ยินดังนั้นเขาถึงกับตัวแข็งทื่อหน้าตาขาวซีดคุกเข่าลงกับพื้นข้าน้อยสำนึกผิดแล้วข้าอบรมสั่งสอนน้องสาวไม่ดีได้โปรดเห็นแก่ข้าน้อยจงรักภักดีอภัยให้ข้าสักครั้ง ความผิดของเจ้าก็คือเจ้ารู้อยู่แล้วว่าน้องสาวของเจ้า มีเรื่องกับลูกสาวของข้าแต่เจ้ายังพานางมาพบพวกข้าก็แสดงว่าเจ้าไม่เห็นพวกข้าอยู่ในสายตาน่าเสียดายพวกข้าคิดจะฝึกฝนเจ้าให้ดี แต่เจ้าทำให้พวกข้าผิดหวังจริงๆเขาได้แต่ก้มหน้าสำนึกผิดในเขตโรงเรียนของพวกเราไม่ต้องการคนที่ไม่เห็นลูกสาวของเราอยู่ในสายตาเดิมทีหลังจบงานเลี้ยงวันนี้ข้าคิดจะประกาศว่าจะมอบอำนาจในการปกครองเขตโรงเรียนให้ลูกสาวของข้า แต่ข้าคิดว่าประกาศตอนนี้เลยก็แล้วกัน ปกติตงฟางอี้เป็นคนที่เยือกเย็นแต่เหตุการณ์นี้ทำให้นางโกรธมาก ซึ่งนางเองก็ติดค้างบุตรสาวยี่สิบกว่าปีนางจะยอมให้คนอื่นมาทำร้ายลูกของนางได้อย่างไรดังนั้นนางจึงต้องเชือดไก่ให้ลิงดูเมื่อลินเซียได้ยินดังนั้นก็เนื้อตัวสั่นเทาขึ้นมานึกไม่ถึงว่าหัวหน้าจะยอมมอบอำนาจการปกครองเขตโรงเรียนให้กับลูกสาวของเขานี่ไม่เท่ากับว่าเขายกอำนาจการปกครอง ให้กับคนคนอื่นหรือการที่หัวหน้าไม่มีลูกชายจะต้องเป็นความเจ็บปวดชั่วชีวิตดอกหรือเสวียเอ๋อพวกเราไปกันได้แล้วเขารีบดึงน้องสาวของเขาออกไปจากสถานที่ที่วุ่นวายแห่งนี้สถานการณ์ในตอนนี้ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับพวกเขาหญิงสาวเองก็ไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใดปล่อยให้พี่ชายลากออกไป ไม่ท่านพี่ข้าไม่ยอมแพ้เด็ดขาดถึงแม้ข้าจะมีหน้าตาไม่เท่าฮูยินแต่ข้าก็ไม่ได้น่าเกลียดบุรุษที่มาขอความรักจากข้าก็มีไม่น้อยทำไมหัวหน้าจึงไม่สนใจข้าพอทีเถอะลินยังก็พูดออกมาอย่างเคร่งขรึมระเบิดโทสะใส่น้องสาวของเขาหากไม่ใช่เพราะเจ้าเอาแต่ใจข้าจะถูกไล่ออกมาอย่างนี้ได้อย่างไรเจ้าจะไม่ยอมรับ อย่างไรหัวหน้าก็มีวันสนใจเจ้า แม้เจ้าอ่อนเยาว์กว่านี้งดงามกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ไม่ท่านพี่พวกเราทำตามแผนที่วางไว้เถอะ ท่านช่วยข้าวางยาก็พอ ส่วนเรื่องอื่นข้าจะจัดการเอง ยานั้นข้าได้เตรียมไว้แล้วลินเซีย เจ้าต้องให้ตัวเองตายก่อนใช่ไหมถึงจะพอใจ ท่านหัวหน้าเป็นคนอย่างไรเจ้ายังไม่รู้อีกหรือ เขาสังหรณ์ใจ เขาสังหารเจ้าได้จริงๆ เขาไม่สนใจสตรีและไม่ไว้ใจไมตรี เจ้าฟังข้าเมื่อก่อนมีสตรีนามว่าไปอิน นางร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหลกับหัวหน้ามาหลายปี แต่สุดท้ายเพื่อคุณหนูใหญ่ท่านหัวหน้าก็สังหารนาง ไม่ได้ยินอย่างนั้นนางก็ไม่ถูกร้อน นั่นเพราะนางโง่เขลาเอง ไม่ได้วางยาหัวหน้า โดยคนที่มีความรับผิดชอบ เมื่อข้าวสารกลายเป็นข้าวสุก เขาจะต้องรับผิดชอบแน่ ท่านพี่เรามีเวลาแค่คืนนี้เท่านั้น พรุ่งนี้ท่านก็ถูกไล่ออกจากที่นี่แล้ว เราจะรอช้าไม่ได้ เสี่ยเออ เขามองหน้าน้องสาวที่ดื้อรั้น จากเหตุการณ์เมื่อครู่นางยังไม่รู้หรือว่าหัวหน้าเป็นคนเช่นใด ถึงแม้จะหลงกลนางจริงๆ แต่หัวหน้าไม่มีวันรับผิดชอบนางแน่ เขาอาจเสร็จกิจแล้วสังหารนางทิ้งก็ได้ ท่านพี่ ถ้าท่านไม่ช่วยข้า ข้าจะกระโดดลงไปตายเดี๋ยวนี้ นางพูดและมองไปทางแม่น้ำ ท่านพี่ข้าเคยบอกท่านแล้ว ถ้าข้าไม่ได้มีลูกกับท่านหัวหน้า ข้าจะตายให้ท่านดู เขาได้แต่หลับตาลง ได้เสียเออ ข้าจะช่วยเจ้า และหวังว่าต่อไปเจ้าจะไม่ดื้อรั้นแบบนี้อีก นางได้แต่ยิ้มอย่างพอใจโดยไม่ได้สังเกตสีหน้าที่ซีดเซียวของพี่ชายสักนิด ข้ามั่นใจว่าข้าสามารถมีบุตรชายให้กับท่านหัวหน้าได้ เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะทำให้หูหยินและลูกสาวของนาง ต้องมาพึ่งพาลมหายใจจากข้า และเขตหงเหลียนข้าจะไม่ยอมยกให้คนนอกแน่นอน จะต้องมีแค่บุตรชายของข้าเท่านั้นที่จะได้ปกครอง เมื่องานเลี้ยงสิ้นสุดลงหัวหน้าโรงเรียนมีงานต้องสะสางจึงให้ตงฟางอี้กลับไปพักผ่อนก่อน ตนเองกลับไปสะสางงานก่อนเป็นครั้งสุดท้าย เพราะเขาได้มอบอำนาจในการปกครองให้กับลูกสาวเขาแล้ว จึงต้องจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ในห้องหนังสือหัวหน้าโรงเรียนมีสีหน้าคร่ำเคร่งก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ท่านหัวหน้าห้องครัวส่งมื้อดึกมาให้ข้ายกเข้าไปหรือไม่ เข้ามา บ่าวรับใช้คนนั้นถือชามโจ๊กเข้ามาวางตรงหน้า หัวหน้า ตักโจ๊กขึ้นมาชิมคำหนึ่งก็ทำหน้าแปลกใจ โจ๊กนี้ไม่ใช่หูหยินเป็นคนทำหรือ ท่านหัวหน้านี่เป็นโจ๊กที่สาวรับใช้ในครัวเป็นคนทำครับ อย่างนี้เอง ข้าชอบโจ๊กที่หูหยินทำมากกว่างั้นชามนี้ข้ามอบให้เจ้า เมื่อได้ยินอย่างนั้นบ่าวรับใช้ก็มีสีหน้ายินดี เขายินดีที่หัวหน้ามอบสิ่งของให้เขา นี่ก็ดึกแล้ว ข้าจะรีบกลับไปนอนเป็นเพื่อนหูหยิน เจ้าก็อยู่ที่นี่กินโจ๊กให้หมดเถอะ พูดจบเขาก็เดินออกไปและปิดประตูให้ด้วย ท่านพี่ ท่านแน่ใจหรือว่าโจ๊กถูกยกเข้าไปแล้ว ใบหน้าของหญิงสาวแสดงความยินดีออกมา ใช่ เวลาที่หัวหน้าสาสางงานเขาชอบดื่มโจ๊กบัวที่หูหยินเป็นคนทำ ตอนนี้เวลาก็สมควรแล้ว เขาน่าจะดื่มโจ๊กบัวเสร็จแล้ว เจ้าเข้าไปเถอะ ดีจริงๆ หญิงสาวตื่นเต้น ถึงแม้หัวหน้าโรงเรียนอายุมากแล้ว แต่รูปโฉมอ่อนเยาว์ไม่สามารถดูอายุของเขาได้ ยิ่งดูก็ยิ่งหล่อเหลา แค่ได้ร่วมเตียงกับเขา ก็พอใจแล้ว ตอนนี้พวกเราไปกันเถอะ เจ้าทำอะไรก็ระมัดระวังให้มาก อย่าให้หูหยินมาเห็นเขา ไม่งั้นเจ้าอาจตายได้ ขอเพียง ข้าเป็นผู้หญิงของหัวหน้า นางจะกล้าแตะต้อง ข้าด้วยหรือ ขอเพียงข้ามีบุตรชายได้ข้าจะกลายเป็นผู้มีอำนาจในเขตโรงเรียน เรารีบไปกันเถอะหัวหน้าจะออกไปจากห้องหนังสือก่อน ภายในห้องหนังสือบ่าวรับใช้คนนั้นกินโจ๊กหมดก็เกิดอาการซวนเซ เขารู้สึกร้อนรุ่มอยากหาคนมาปลดปล่อย ประตูห้องถูกเปิดออกด้วยกลิ่นติดตัวของผู้หญิงทำให้บ่าวคนนั้นทนไม่ไหว พุ่งตัวเข้าไปจับตัวหญิงสาวกดลงกับพื้น หญิงสาวอุทานออกมาอย่างมีจริต ท่านนี่ช่างรุนแรงจริงๆ คิดไม่ถึงคนเย็นชาอย่างเขาจะรุนแรงจริงๆ แต่เวลานี้แล้วเนื้อตัวของเขามีกลิ่นเหม็นเหงื่อตอนที่ริมฝีปากแนบชิด กลิ่นเหม็นๆก็พุ่งเข้ามาทำให้นางแทบอ้วก ในห้องไร้แสงสว่างทำให้มองไม่เห็นนาง ไม่ได้เอะใจสักนิดว่าคนที่กดนางอยู่นั้นไม่ใช่หัวหน้าโรงเรียน ไม่รู้เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว นางรู้สึกว่าร่างกายปวดร้าว นางออกมาร้องเสียงดัง ถ้ามีคนได้ยินคงคิดว่านางโดนข่มขืน ใครก็ได้ช่วยข้าทีท่านหัวหน้าข่มขืนข้า แต่พอฤทธิ์ยา ทำให้คนที่อยู่บนร่างนางไม่ได้รู้สึกตัว ยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำต่อไป นางอยากทำให้ฮูหยินมาเห็น นางจะได้เสียใจและหนีไปเช่นนี้ ไม่แน่ว่านางอาจจะไม่ได้เป็นแค่อนุแต่กลายเป็นฮูหยินแทน ภายในห้องหนังสือหัวหน้ากำลัง อบอุ่นร่างกายกับตงฟางอี้ก็มีองครักษ์นายหนึ่งเปิดประตูเข้ามาเห็นในสิ่งที่หัวหน้าทำกับฮูหยินก็อึ้งไป ออกไป เขาเอ่ยด้วยจิตสังหารรุนแรง องครักษ์ตกใจจนตัวสั่นไม่กล้าขยับ ข้าน้อยไม่ได้เจตนาข้าน้อยขออภัยในท่านทั้งสอง เพียงแต่ว่าตอนนี้ลินเซียน้องสาวของหลินหยางร้องโวยวายอยู่ในห้องหนังสือ ว่าโดนท่านหัวหน้าข่มขืนนาง เขาต้องใช้ความกล้ามากถึงเอ่ยประโยคสุดท้ายออกมา เขาไม่รู้ว่าลินเซียผู้นั้นสมองมีปัญหาหรือไม่ทั้งที่หัวหน้าพอดรักกับหัวหน้าอยู่ในห้องทำไมนางถึงได้ร้องตะโกนออกมาอย่างนั้น หัวหน้าจะแยกร่างไปข่มขืนนางได้อย่างไร ไสหัวออกไปเขาพูดอย่างมีโทสะองครักษ์ผู้นั้นไม่กล้าอยู่ต่อ หลังจากนั้นหัวหน้าโรงเรียนก็นำอาภรณ์มาสวมให้ตงฟางอีด้วยสายตาอ่อนโยน อีเอ๋อพวกเราไปกัน คืนสุดท้ายที่จะอยู่ที่นี้พวกเรา ดูซิพวกเขายังก่อเรื่องขึ้นมาอีกรู้อย่างนี้ไล่พวกเขาไปนานแล้ว ไม่ใช่ท่านเป็นคนนำพาเรื่องทั้งหมดนี้มาหรือเพราะนางอยากเป็นผู้หญิงของท่านจึงทำเช่นนี้ นอกจากสังหารนางเสียไม่งั้นนางก็จะหาวิธีอื่นมาจัดการท่าน เขาได้แต่ถอนหายใจออกมาหวังว่าเรื่องนี้จะไม่รบกวนการพักผ่อนของลูกเรานะ ไม่ง่ายเลยกว่าพวกนางจะเดินทางมาถึงที่นี่ ยังต้องมาเจอเรื่องพวกนี้อีก ในตอนนั้น พวกเราคิดผิดจริงๆ ถึงให้หลินหยางมาที่นี่ และในครั้งนี้พวกเขาคิดจะไปจากที่นี่คงไม่ง่ายแล้ว ในตอนที่หัวหน้าโรงเรียนและตงฟางอี้รู้เรื่องทางด้านกุลุอินก็ถูกองครักษ์ปลุกให้ตื่นเช่นกัน หันมามองบุรุษข้างกายตอนที่อยู่ในงานเลี้ยง ข้าก็มองออกแล้วว่านางมีแผนการในใจ แต่คิดไม่ถึงว่าจะใช้วิธีการเช่นนี้ สำหรับกุลุอินนางเชื่อใจหัวหน้าโรงเรียนว่าเขาไม่มีทางทำกับท่านแม่เช่นนี้ ท่านพ่อไม่มีทางทรยศท่านแม่ พลังของเขาไม่มีใครสามารถทำร้ายเขาได้ ดูแล้วเสน่ห์ของเจ้าคงสู้ท่านพ่อไม่ได้ เสน่ห์ของข้ามัดใจเจ้าได้คนเดียวก็พอแล้ว พูดจบเขาก็รั้งนางเข้ามากอด ในโลกนี้ข้าอยู่ในใจเจ้าก็พอแล้ว คนอื่นข้าล้วนไม่สนใจ กุลุอินรู้ดีว่าลินเซียหมายตาท่านพ่อของนางเพราะเขามีฐานะเป็นหัวหน้าเขตโรงเรียนและถ้าหากนางรู้พลังและคนหนุนหลังเดาว่าเขาคงจะหันมาสนใจบุรุษตรงหน้าข้านี่กระมังแต่ไม่ว่านางจะหมายปองบุรุษคนใดจุดจบก็เหมือนกันพวกเราไปดูกันเถอะว่าลินเซียคนนี้ใช้วิธีการใดใส่ร้ายท่านพ่อของข้า ที่หน้าห้องหนังสือลินหยางมีสีหน้าร้อนใจเขาอยากผลักประตูเข้าไปแต่ก็ไม่กล้าทำเพราะเป็นหนึ่งในแผนการของพวกเขาเขาเพียงแค่รอรับผลประโยชน์เท่านั้น เขารออย่างร้อนรนและเห็นเงาร่างคุ้นเคยเดินมาอีกด้านหนึ่งทำให้เขาตกใจใบหน้าซีดขาวในทันทีท่านหัวหน้าใบหน้าของเขาซีดขาวเผยความพรั่นพรึงท่านหัวหน้าเดินมาจากทางนั้นแล้วคนที่อยู่ในห้องนั้นคือใคร ไม่รอช้าหัวหน้าโรงเรียนเดินไปหยุดที่หน้าประตู ท่านหัวหน้าเห็นแก่ข้าที่ภักดีต่อท่านได้โปรดไว้ชีวิตข้าและน้องสาวด้วยเถิดข้าน้อยจะจดจำความเมตตาตลอดไปข้าเคยช่วยเจ้าจากสถานสภาพครึ่งเป็นครึ่งตายมอบที่พักพิงแก่เจ้าแต่เจ้ากลับร่วมกันทำเรื่องต่ำทรามกับน้องสาวของเจ้าเจ้ายังกล้าพูดถึงความภักดีอีกหรือเมื่อคิดถึงน้องสาวของเขา เขาถึงกับผวาขึ้นมาเขารู้สึกเสียใจที่ไม่อบรมสั่งสอนนางให้ดี หัวหน้าโรงเรียนใช้เท้าถีบประตูให้เปิดออกและสั่งให้จุดเทียนในห้องหนังสือเวลานี้ลินเซียที่กำลังมีสัมพันธ์สวาทกับบ่าวรับใช้เมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นหูนั้นก็ตัวสั่นขึ้นมาร่างกายของนางแข็งค้างทันทีเป็นไปไม่ได้เหตุใดคนที่มาจับผิดข้าถึงเป็นท่านหัวหน้าไปได้ ในเมื่อนั่นคือท่านหัวหน้าแล้วคนที่กดร่างนางไว้คือใคร เมื่อเทียนถูกจุดขึ้นมานางก็พบกับคนหน้าตาอัปลักษณ์และเจ้าเล่ห์ยิ่งกว่านั้นคือคนอัปลักษณ์ผู้นั้นขยับอยู่บนร่างของนางอินเอ๋ออย่ามองเซียนไปเย่เอามือปิดตาของนางไว้เซียเอ๋อน้ำเสียงนั้นดังขึ้นอย่างเจ็บปวดลินยางวิ่งไปที่ลินเซียด้วยฝีเท้าไม่มั่นคงเมื่อเห็นใบหน้าที่คนที่กดร่างของลินเซียไว้เขาแทบจะหมดสติไปเป็นอย่างนี้ไปได้อย่างไรรีบปล่อยน้องสาวของข้าเดี๋ยวนี้ลินยางซัดฝ่ามือใส่คนผู้นั้นก่อนจะประคองน้องสาวขึ้นมาหญิงสาวมีใบหน้าซีดขาวริมฝีปากสั่นเทาเมื่อได้สติกลับมาวิ่งไปด้านหนึ่งแล้วอาเจียนออกมาเมื่อนึกถึงยามที่ชายผู้นั้นใช้ปากเหม็นโชจูบนางขึ้นมานางก็รู้สึกขึ้นเหียนแทบอ้วก เมื่อนางอาเจียนจนพอแล้วก็เดินไปคุกเข่าต่อหน้าหัวหน้าโรงเรียน ท่านหัวหน้าท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับข้าเจ้าคนอัปลักษณ์นี่ข่มขืนข้าข้าจะต้องฆ่ามัน เดิมทีนางคิดจะใช้ตัวเองมอบให้หัวหน้าโรงเรียนแต่กลับกลายเป็นชายอัปลักษณ์ผู้นั้นแทน นาง จะรับได้อย่างไรในใจของนางอยากจะสับร่างนั้นเป็นหมื่นชิ้นหัวหน้าโรงเรียนขบขันเสียงเย็นข้าได้ยินว่าเจ้าตะโกนบอกว่าข้าข่มขืนเจ้าหรือน้ำเสียงเกินไปด้วยรอยจิตสังหารรุนแรง ร่างบางสันเทาแทบทรุดลงกับพื้นท่านหัวหน้าเสียเออแค่อยากขออภัยและถือโอกาสมาลาท่านที่ห้องหนังสือแต่คิดไม่ถึงว่าพอเดินเข้ามาจะเกิดเรื่องเช่นนี้นางพูดด้วยน้ำตานองหน้าเจ้ามันทำเรื่องต่ำทรามยิ่งกว่าสัตว์กับข้าเสียเออ คิดว่าในห้องหนังสือมีแต่ท่านหัวหน้า ท่านหัวหน้า ท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับข้า ใบหน้าของเขาเย็นชาขึ้นทุกที ชิงหลินทำให้เขาตื่น เมื่อได้ยินดังนั้น องครักษ์นายนั้นก็เดินไปหยุดตรงหน้าบ่าวคนนั้น เมื่อยกมือขึ้นตบที่ใบหน้าของเขาอย่างแรง ในที่สุดบ่าวคนนั้นก็ได้สติกลับมาฤทธิ์ยาได้หมดไปแล้ว ภาพที่เขาเสพสัมพันธ์กับลินเสวียยังอยู่ในสมองของเขา สีหน้าพันเปลี่ยน รับ คุกเข่าลงต่อหน้าหัวหน้า ท่านหัวหน้าโปรดไว้ชีวิตข้าด้วย พอข้าดื่มโจ๊กที่ท่านหัวหน้ามอบให้ร่างกายก็ร้อนรุ่มขึ้นมาในตอนนั้นแม่นางลินเสวียก็เข้ามาแล้วถอดเสื้อผ้าของข้าและเรียกชื่อท่านหัวหน้าและบอกว่าจะมีลูกให้กับท่าน ข้าน้อยได้ยินดังนั้นก็ขาดสติไปก็เลยเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น บ่าวรับใช้ไม่ได้ยินที่นางเอ่ยเรียกชื่อหัวหน้า และจะมีลูกให้กับอีกฝ่ายแต่เขาก็รู้ว่าพูดอย่างไรถึงจะเป็นประโยชน์แก่ตัวเองโยนภาระให้คนอื่นไม่ใช่แค่ที่ลินเสวียที่ทำเป็น เจ้าพูดจาเหลวไหลอะไรทั้งๆที่เจ้าบังคับขืนใจข้าเจ้ายังจะกล้าพูดเช่นนี้อีกท่านหัวหน้าท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับข้าเศษสวะเช่นเจ้าควรถูกสับเป็นหมื่นๆชิ้นกุลุอินพาออกจากอ้อมกอดของเซียนเปเย่เดินเข้าไปหยิบถ้วยที่ว่างเปล่าขึ้นมาดมอินเออเป็นอย่างไรบ้างมีกลิ่นของยาเสพสวัสดแค่ได้ยินชื่อทุกคนก็เข้าใจได้สีหน้าของเซียเออเขียวคำวิ่งไปหากุลุอินทันทีเซียเออลินยังหน้าเผือดสีรีบวิ่งเข้าไปรั้งตัวนางที่ขาดสติเจ้าอย่าก่อเรื่องเจ้าจะทำให้ตัวเองต้องตายก่อนหรือจึงจะพอใจถ้าหากลินเซียยั่วยวนหัวหน้าไม่สำเร็จยังมีโทษสถานเบาแต่นี่นางล่วงเกินคุณหนูใหญ่โดยนิสัยของท่านหัวหน้าจะต้องให้นางทรมานยิ่งกว่าตายโกโลอินเจ้ากลัวข้าจะได้ครอบครองท่านหัวหน้าเจ้ากลัวว่าข้าจะมีบุตรชายให้เขาเจ้ากลัวจะถูกแย่งตำแหน่งไปงั้นหรือเจ้ามันตัวผานอำนาจเจ้าถืออำนาจของเขตหงเหรียญแล้วยังไปแต่งงานกับคนนอกอีกเท่ากับว่าเขตหงเหรียญแห่งนี้เลี้ยงหนุ่มหน้าขาวที่ก่อชายกระโปรงสตรีเจ้ามันคนทรยศเกลือเป็นนอนจริงๆเจ้าเป็นแค่สตรีเจ้ามีสิทธิ์อะไรได้ครอบครองเขตหงเหรียญข้าจะมีลูกให้ท่านหัวหน้าและแย่งเขตหงเหรียญมาจากเจ้าเมื่อลินยางคิดจะเอามือไปปิดปากนางก็ช้าไปเสียแล้วหญิงสาวพูดมันออกมาเสียแล้วไม่ได้มีความและไม่มีเวลาให้เขาตั้งรับใดๆกุลุอินไม่ได้มีท่าทีโกรธเคืองยกยิ้มมุมปากขึ้นมาบุรุษหน้าขาวนางหมายถึงเซียนไปเย่หรือและทันใดนั้นเองมือใหญ่ยื่นมาจากด้านข้างยกร่างของลินเซียใส่ผนังอย่างแรงศีรษะของนางกระแทกอย่างแรงเลือดไหลเปื้อนผนังสีขาวลินเซียได้แต่ยืนมองบุรุษรูปงามที่เหี้ยมโหดท่านหัวหน้าฮูยินได้ประโยชน์ไม่สามารถมีบุตรชายให้ท่านได้แต่เซียเอ๋อมีให้ท่านได้ข้าแค่ไม่อยากให้อำนาจที่ท่านสร้างไปตกอยู่ในมือผู้อื่นลินยางได้แต่หลับตาลงไม่อาจทนมองได้การที่เขาพานางมาที่นี่เป็นการกระทำที่ผิดพลาดที่เขาเคยทำมา ใครบอกเจ้าว่าข้าไม่มีบุตรชายเมื่อได้ยินคำพูดนั้นลินเซียก็ตัวแข็งทื่อ ไม่เป็นไปไม่ได้ข้าไม่เคยได้ยินว่าท่านมีบุตรชายพวกท่านกำลังหลอกข้าหลอกเจ้าหรือเจ้าวิเศษวิโสมาจากที่ไหนถึงขนาดข้าต้องโกหกเลยหรือบุตรชายของข้าคือกู้เซิงเซียวพี่ชายของอินเออ ข้าไม่ใช่คนที่เห็นบุรุษดีกว่าสตรีบุตรชายและบุตรสาวแตกต่างกันตรงไหนถึงอย่างไรเขตโรงเรียนนี้ยังไงข้าก็มอบให้บุตรสาวแม้ไม่มีกู้เซิงเซียวพวกเจ้าก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามายุ่งมลินเซียได้ยินดังนั้นหัวใจก็เจ็บปวดมากมายมหาศาล หัวหน้าแต่งบุตรสาวก็เหมือนระบายน้ำออกไปท่านมอบเขตอำนาจให้บุตรสาวก็เท่ากับมอบอำนาจให้คนนอกลินเซียยังพูดพยายามโน้มน้าวนางเกลียดกุลุอิน นางก็จะไม่ยอมให้กุลุอินได้ปกครองเขตโรงเรียนนางจึงพยายามพูดให้หัวหน้าโรงเรียนเปลี่ยนใจเมื่อครู่จะบอกว่าเสี่ยวเย่เป็นคนหน้าขาวพึ่งพาสตรีหรือกุลุอินเดินไปอยู่ตรงหน้าลินเซีย มุมปากยกยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นไปไม่ถึงดวงตาดวงตามีแต่ความเยือกเย็นถ้าอย่างนั้นข้าบอกเจ้าให้ว่าเสี่ยวเย่มอบสินสอดมหาศาลแก่ข้ากลุ่มอำนาจที่เขาสร้างขึ้นมาทั้งใต้ล่าเวลานี้เป็นสินสอดของข้าแล้วอีกอย่างเจ้าคิดจะยั่วยวนพ่อของข้าก็ถือว่าละเมิดกฎของข้าข้ากำลังคิดว่าจะลงโทษเจ้าอย่างไรดี เมื่อนางบอกว่าสินสอดของนางสามารถปกครองใต้ล่าได้งั้นหรือเป็นไปไม่ได้มันไม่มีทางเป็นไปได้คนที่หยิ่งยโสอย่างนางมีเพียงบุรุษที่ดีแต่รูปไม่มีคนสามีความสามารถถึงจะคู่ควรกับนาง ยอดฝีมือที่แท้จริงไม่มีทางสนใจนาง สีหน้า ของหัวหน้าโรงเรียนมองไปที่เซียนเปยเย่ดูเหมือนว่าพลังของเจ้าหนุ่มนี่จะก้าวหน้าขึ้นเหนือปราณวิสิตแล้วสินะนั่นคือเหนือกว่าปราณวิสิตก็คือนพวัฏจักรเมื่อเรื่องเช่นนี้ไม่มีใครในแผ่นดินใหญ่ที่ไม่รู้เมื่อได้ยินคำพูดนั้นสองพี่น้องหัวใจก็สั่นไหวดวงตาทอแววผิดหวังขึ้นมาทันทีเดิมทีพวกเขาคิดว่าอีกฝ่ายหมายตาเขตโรงเรียนแต่ก็คิดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะไม่เห็นเขตโรงเรียนอยู่ในสายตาทั้งยังไม่สนใจแย่งชิงกุมอำนาจกับผู้อื่นลินเซียยั่วยวนท่านพ่อข้าไม่สำเร็จทั้งยังใส่ร้ายบ่าวรับใช้ในจวนหัวหน้า และยังพูดจาสามหาวกุลอินหันไปมองลินเซียมีสู้ลงโทษนางด้วยการทำลายวรยุทธ์นางและให้นางแต่งกับบ่าวรับใช้ผู้นี้ดีหรือไม่ว่าอย่างไรในเมื่อพวกเจ้าก็เป็นสามีภรรยากันแล้วพวกเราก็ควรส่งเสริมเขาแต่ว่าฐานะของลินเซียไม่คู่ควรกับบ่าวรับใช้ดังนั้นก็ให้นางเป็นอนุภรรยาของเขาในใจของลินเซียเต็มไปด้วยความผิดหวังพอได้ยินคำพูดของกุลอินลินเซียร่างกายสั่นเทาแทบหมดสติ จะให้นางใช้ชีวิตกับเจ้าอัปลักษณ์ปากเหม็นผู้นี้หรือและยังบอกว่าฐานะของนางไม่คู่ควรกับบ่าวรับใช้ผู้นี้อีก ยังจะให้นางเป็นแค่อนุภรรยาอีกความอัปยศเช่นนี้นางไม่เคยเจอมาก่อนแต่สิ่งที่นางคาดไม่ถึงก็คือบ่าวผู้นั้นไม่ใช่แค่อัปลักษณ์ซ้ำยังวิตถารงานอดิเรกนั้นคือชอบทารุณในตอนที่ทำเรื่องอย่างว่าผิวของนางบอบบางเช่นนี้จะทนรับไว้ได้อย่างไรและด้วยเหตุนี้เมื่อลินเซียเป็นอนุภรรยาของเขาก็ถูกเขาทรมานจนตายอย่างน่าอนาถ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นางก็ทรมานมากบ่าวผู้นั้นมองกุลอินตาเป็นประกายขอบคุณคุณหนูใหญ่ ส่วนลินหยางทำความผิดร่วมกันทั้งยังปกป้องน้องสาวถือว่ามีความผิดระดับเดียวกันกุลุอินพูดยังไม่ทันจบบ่าวคนนั้นก็พูดขึ้นว่า คุณหนูใหญ่ข้าน้อยมีเรื่องจะขอที่จริงข้าน้อยชื่นชอบทั้งบุรุษและสตรีไม่ว่าอย่างไหนก็ไม่ขัดข้องคุณหนูใหญ่มอบให้ข้าน้อยลงโทษได้หรือไม่ ข้าสัญญาว่าจะทำให้พวกเขาได้ลิ้มรสความทรมานและลืมไม่ลงไปชั่วชีวิตเขาวาดฝันหนุ่มหล่ออย่างลินยางมานานแล้วเขาจะไม่ยอมทิ้งโอกาสนี้แน่จึงรีบเอ่ยบอกกับกุลอินทันที กุลอินได้ยินดังนั้นก็นิ่งอึ้งไปในทันทีนางคิดไม่ถึงว่าจะมีพยัคฆ์หมอบมังกรลับอยู่ในจวนนึกไม่ถึงว่าจะมีพวกที่กินได้ทั้งบุรุษและสตรีที่มีอยู่จริงๆได้ถ้าอย่างนั้นข้ามอบลินยางให้เป็นอนุเจ้าเช่นกันขอบคุณคุณหนูใหญ่เบา รับใช้ยิ้มรับด้วยความยินดีเขาคิดไม่ถึงว่าจะมีวันนี้หลับไปแค่คืนเดียวเขาจะโชคดีได้คนงามมาสองคนลินยางร้องออกมาอย่างตระหนกไม่ข้าไม่ไปกับเขาพวกท่านฆ่าข้าเถอะข้าไม่อยากรับความอัปยศนี้โปรดเคยเห็นที่ข้าเคยภักดีต่อท่านโปรดฆ่าข้าเถอะสำหรับเขา การต้องอยู่ใต้ร่างบุรุษด้วยกันทำให้ เขาตายยังจะสุขกว่า ไม่ว่าเจ้าเคยภักดีหรือไม่ข้าไม่เคยสนใจข้าสนใจเพียงความรู้สึกของลูกสาวของข้าเท่านั้นแค่นางชอบก็พอพอได้ยินคำพูดนั้น ของหัวหน้าโรงเรียนเขาก็หน้าเผือดสีแขนขาอ่อนแรงล้มลงไปกับพื้นด้วยสีหน้าสิ้นหวังข้าไม่มีทางยอมเป็นอนุของบุรุษพวกท่านไม่ฆ่าข้าข้าก็จะฆ่าตัวเองไม่ว่าอย่างไรข้าก็ไม่ยอมรับความอัปยศเช่นนี้เมื่อเขาพูดจบก็ชักกระบี่ออกมา